ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมอำพร ยูทูป พาพี่น้องเฮามาเบิ่งรถ งามนะครับรถ อีซูซุ หัว TL ครับอีซูซุหัว TL เบิ่งหัวนี่หัวลอยนะครับแต่เครื่องหนึ่งร้อยสิบแรงม้าครับ อ่าเครื่องหนึ่งร้อยสิบแรงม้านะครับ ผมพาพี่น้องเฮามาเบิ่งมื้อนี้รถสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ เป็นรถบรรทุกหกล้ออีซูซุหนึ่งร้อยสิบแรงม้านะครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ สภาพดีครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าเปิด กระจก และกระประตูนะครับเบิ่งด้านใน อ่าเปิด อ่าด้านในครับ ด้านใน สวยครับ สภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ หัว TL ครับ หนึ่งร้อยสิบแรงม้า คู่มือนะครับ พร้อมโอนทะเบียนพร้อมโอนนะครับทะเบียนต่อเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้ติดนะครับผม ยาง เจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบหกครับผม อ่าน็อต เบรกลมนะครับเบรกลม แบตสองหน่วย ดูคัสซี่คัสซี่โอ้ เข้านะครับ ดูเพลาดูเพลา เฟื่องท้าย เฟื่องท้าย เฟื่องท้ายธรรมดานะครับ ยางเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับผม ขอบสิบหกเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบหก รถบรรทุก หกล้อ ลงไปเรื่อยๆครับ ครับผม
ดำมันก็เว้ยน้ำมันตำตานี่แรงสนุกเลย
ดูพื้นนะครับดูพื้น เป็นพื้นไม้พื้นไม้ครับ อ่าพื้นสวยนะครับ
อืม ถ้าบ่ได้ปัดใหญ่ให้ข้างใน
อ่าบ่เป็นหยังรถจอด นะครับยางขอบสิบหก ยางเจ็ดร้อยห้าสิบ ขอบสิบหกนะครับร้อยสิบแรงม้า
บ่มีเยิ้มเข้านั่น
อ่ะเบิ่งไปเรื่อยครับ
ก็จะเอามา
เฟืองท้ายเยิ่มดีบ่เยิ่มนะครับสภาพดีเบิ่งคัสซี่นะครับคัสซี่สวยนะฮะ
เป็นตะกี้แน่ร้านมันก็เป็นสร้าง ร้านเคยนะ
คัสซี่สวยครับ
บอกเขาบ่ต้องมาเฮ็ด
ถังน้ำมันสวยครับ บ่มีเยิ่มนะครับดีดี
บ่ออกแล้วบ่
ครับอ่ะมาเบิ่งประตูด้านขวา อ่าเปิดง่ายนะครับ สวยสวยครับรถสวย อ่ารถสวยครับสภาพสวยนะครับ สภาพสวยงามมากครับ สภาพดีนะครับภายในเก๋ง สะอาดนะครับ ดีครับดี พวงมาลัยอ้าวแน่นดีครับพวงมาลัยแน่นดีเลยครับ สะอาด
เอาอันนี้ใส่ก็ได้เออเอาแบตใส่นี่ เปิดสวิตช์ให้ กุญแจก็ได้
อ่าคันเจีย
อ้าวบอกว่าไอ้กด แต่ก็ได้ล้างเบิ่ง
อ๋อ
นั่นน่ะตั้งคางหน่อยๆเลย
โอ้นี่
เออตัวกดเลยครับ
อ่า
ติดมา
อ่าแบตยังมันติด
เออแบตเบิด
แบตเบิดนะครับรถ จอดนะครับแบตหมด อืม
พอบางอาทิตย์มันผมเปิดแต่ได้อยู่
อ่า อ่าบ่เป็นหยังสภาพพร้อมใช้งานนะครับ อ่าดี ยางขอบสิบหก เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ โอเค ทะเบียนต่อเรียบร้อยแล้วครับรถทะเบียนต่อเรียบร้อยนะครับ ทะเบียนต่อเรียบร้อยรถพร้อมโอนนะครับ อ่าพี่น้องเฮาสนใจก็โทรเข้ามาครับศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดนะครับอำพร ยูทูป นะครับราคาที่ตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับคุยกันได้ครับผม สภาพสวยให้ครับรถ เป็นคอกใหม่ ร้อยสิบแรงม้านะครับ สภาพดีให้นะครับสภาพสวยเลยนะครับ ทางด้านใน เก๋ง พี่น้องสนใจก็ทักเข้ามาครับผม ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับ อำพร ยูทูป นะครับวันนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ้ง นะครับ สภาพดีนะครับสภาพดีแห้ง รถพร้อมโอน ทักเข้ามาครับผมทักเข้ามาครับศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดนะครับ ราคากะที่ได้บอกกับ พี่น้องไปบางต้นๆนั่นแหละครับ เหลี่ยมพร้อมโอนนะครับนะครับจากนี้ผมก็จะพา พี่น้องไปเบิงเหลี่ยมนะครับผม ครับมาเบิงเหลี่ยมนะครับเบิงเหลี่ยมมันนะครับ เบิงเหลี่ยมนะครับ ครับนี่คือรายการเหลี่ยมนะครับผมเหลี่ยมพร้อมโอนนะครับเหลี่ยมพร้อมโอน ครับสนใจก็ทักมานะครับเด้อ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับผม อ่าฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้นำแน่ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อ่าคนถ่ายคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอำพร ยูทูป นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเด้อ อ่าเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆก่อนหมู่นะครับอ่า คลิปใหม่ๆของช่องอำพร ยูทูป นะครับ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆ ก่อนใครเลยนะครับ ฝากติดตามนะครับเด้อพี่น้องครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับพี่น้องเอ่อเคยติดตามช่องอำพร ยูทูป มาตลอดนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องทุกคนที่ได้กดติดตามและก็ติดตามช่องอำพร ยูทูป มาตลอดครับ อ่าคลิปหน้าจังพอกับผมไปครับคลิปหน้ารถดีงาม ถูกนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนคลิปหน้าจังพอกับผมไปครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ